สวัสดีครับพี่น้องครับ พี่น้องครับ มื้อนี้ครับสิมาเว้าเรื่องที่ว่า FC เพิ่นท่านหนึ่งครับ FC เพิ่นถามมาว่า เอาไก่นะครับ ไก่เอาลูกผสมกับแม่ได้บ่ เพิ่นว่าครับ เอาลูกผสมแม่ได้ไหมครับ เพิ่นถามมาว่าจั่งซี้ <laughs> คือสิอยากผสมไปทั่วแท้เนาะครับบัดนี้ ก็ถามว่าเฮ็ดได้บ่ ก็เฮ็ดได้ครับพี่น้องครับ เฮ็ดได้ เฮ็ดได้ครับพี่น้อง แต่ว่าเขาบ่นิยมเฮ็ดกันครับพี่น้อง บ่ว่าแต่นิยมนะครับ แทบสิบ่เฮ็ดเลยแหละครับ กรณีนี้ แต่ก็มันอยู่ที่แล้วแต่จุดประสงค์ครับพี่น้อง อยู่ที่จุดประสงค์ อยู่ที่จุดประสงค์ว่าสิเฮ็ดเพื่อหยังครับพี่น้อง จะทำเพื่ออะไรครับ เฮ็ดเพื่อหยัง <coughs> เฮ็ดเพื่อการกีฬา หรือว่าเฮ็ดเพื่อทำสายครับพี่น้อง เฮ็ดเพื่อทำสาย เฮ็ดเพื่อกีฬาครับ แต่ว่าเฮ็ดเพื่อกีฬานี่บ่แนะนำเลยครับพี่น้อง บ่แนะนำให้เฮ็ดครับพี่น้อง ถึงสิเฮ็ดเพื่อการกีฬานี่ บ่แนะนำให้เฮ็ดครับพี่น้อง แต่ว่าสิเฮ็ดแบบทำสายนี่สิคือกว่าครับพี่น้องครับ เฮ็ดทำสายไว้ให้คงไว้ซึ่งสายพันธุ์เขาครับพี่น้อง ให้เลือดเขาเข้มข้นไว้ เพราะว่าเพาะไปเรื่อยๆ สายอื่นไปเรื่อยๆ ก็ <coughs> เลือดเขาอาจสิจืดสิจางลงได้ครับพี่น้อง ก็เฮ็ดกรณีแบบเลือดชิดไว้ก็เพื่อเอาไว้ทำสายครับพี่น้องครับ ยึดเอาสายที่เฮามัก ที่เฮาว่าดี สายนี้ว่าดีแล้ว ยึดเอาให้เลือดเขาเข้มข้นไว้ครับพี่น้องครับ <coughs> แต่ว่าเฮ็ดทางการกีฬานี่บ่แนะนำครับพี่น้อง แต่ว่าผมก็บ่แนะนำให้เฮ็ดทั้งสองอย่างคือเก่าครับพี่น้อง แบบว่าสิเฮ็ดแบบเพื่อการแข่งขันก็บ่แนะนำให้เฮ็ดครับ เฮ็ดแบบเอาสายพันธุ์ไว้ เอาไว้ทำสายก็กรณีแบบเอาลูกผสมแม่นี่ สิเฮ็ดแบบกรณีนี้ก็ผมก็บ่แนะนำให้เฮ็ดคือกันครับพี่น้อง บ่ให้เฮ็ด ถึงแม้สิเฮ็ดไว้ทำสายก็แล้วแต่ครับ เอาลูกมาผสมแม่นี่ ถึงว่าสิเฮ็ดไว้ทำสาย ผมก็บ่แนะนำให้เฮ็ดครับ <coughs> แต่ว่าสิเฮ็ดจั่งใดล่ะพี่น้อง มันถึงสิดี สิดีกว่านี้อีก ผมสิแนะนำว่า ให้เอาคู่เกิด คู่เกิดเดียวกันครับพี่น้อง ให้เอาคู่เกิดของเขามาผสมทำสาย สิดีกว่า สิดีกว่าเอาลูกมาผสมแม่ครับพี่น้อง เอาคู่เกิดของเขาดีกว่าครับพี่น้อง ถ้าว่าสิเฮ็ดไปทำสายนี่ครับ แต่ว่าสิเฮ็ดแบบเอาคู่เกิดมาผสมเพื่อการกีฬานี่ก็บ่ได้คือกันนะครับพี่น้องครับ ก็บ่แนะนำคือกันครับ บ่ถึงกับว่าบ่ได้ครับ แต่บ่แนะนำครับพี่น้อง เพื่อการกีฬาบ่อยากให้เฮ็ดครับ แต่ว่าเฮ็ดไว้ทำสาย เฮ็ดไว้เพื่อซึ่งไว้สายเลือดเขาครับพี่น้อง ให้เข้มข้น ให้เข้มข้นอยู่ตลอดครับ เพราะว่าทับสายอื่นไปก็เลือดจืดจางไปเรื่อยๆครับพี่น้อง แต่ผมแนะนำให้เอาคู่เกิด เอาคู่เกิดมาผสมกันดีกว่าครับ ดีกว่าสิเอาแม่ผสมลูกครับ เอาคู่เกิดดีกว่าครับ <coughs> แล้วบัดทีนี้ เอาคู่เกิดแบบใดครับพี่น้อง ถึงสิดี เอาคู่เกิดแบบใด เลือกเอาคู่เกิดแบบใดครับพี่น้อง สมมุติว่าพี่น้องสิเฮ็ดทำสายครับ อยากเอาทางพ่อ อยากเอาทางพ่อของเขาไปทำสาย สิเอาทางพ่อของเขาไปทำสาย ก็ต้องเอาคู่เกิดของเขานะครับ ทั้งตัวผู้ทั้งตัวเมีย ก็ให้คือพ่อทั้งสองตัวนะครับ ตัวผู้ก็ให้คือพ่อ ตัวเมียก็ให้คือพ่อครับ ถ้าหากว่าสิเอาไว้เฮ็ดทำสายทางพ่อเขาไว้นะครับ ทางพ่อเขาไว้ ก็ต้องเอาให้คือพ่อทั้งสองตัว ทั้งตัวผู้ตัวเมียครับพี่น้อง ก็ให้คือพ่อเขาทั้งสองตัวเลยครับ แล้วสิเอาตัวเมียครับ หรือว่าสิเอาตัวเมียไว้ทำสาย สิเอาทางแม่เขานะครับ สิเอาทางแม่เขาไว้ทำสาย ก็ให้เอาตัวผู้ก็คือแม่ ทั้งสองตัว ตัวผู้ตัวเมียก็ให้คือแม่หมดครับ ให้คือแม่ทั้งสองตัว ให้คือแม่ทั้งสองตัวเลยครับ ถ้าเกิดว่าสิเอาทางแม่เขาไว้ทำสาย ก็ทั้งตัวผู้ทั้งตัวเมีย คู่เกิดนะครับ คู่เกิดเดียวกัน ก็ให้คือกันครับ คือแม่ทั้งสองตัว สิเอาทั้งพ่อก็ให้คือพ่อทั้งสองตัวครับ ตัวผู้ตัวเมียก็ให้คือกันทั้งสองตัว สิเอาคู่เกิด สิเฮ็ดสายไว้ คงสายเลือดไว้ทางแม่ สิเอาทางแม่ก็ให้คือแม่ทั้งสองตัวครับพี่น้อง ให้คือแม่ทั้งสองตัวเลยครับพี่น้อง เอาคู่เกิดดีกว่าครับพี่น้อง สิไปเฮ็ดแบบลูกผสมแม่นี่ผมว่า ผมว่าก็เว้ายากครับพี่น้องครับ แต่ว่าก็บ่อยากแนะนำให้เฮ็ดครับพี่น้อง บ่อยากให้เฮ็ด เอาคู่เกิดเขาดีกว่าครับพี่น้อง มันสิดีกว่าครับ นี่ก็ FC เพิ่นถามมานะครับเนี่ย มาตอบ FC เพิ่น อยากให้เพิ่นเข้าใจครับพี่น้อง ลูกผสมแม่นี่ผมก็บ่เคยเฮ็ดเลยครับพี่น้อง ตัวผมเองยังบ่เคยเฮ็ดเลยครับ ผมก็เลยตอบบ่ได้ครับ กรณีนี้ที่เอาลูกผสมแม่นี่ครับ ผมบ่เคยเฮ็ดครับ ผมบ่เคยเฮ็ดเลย แต่ว่าเอาคู่เกิดนี่ เอาคู่เกิดนี่มาผสมกันนี่ เคยเฮ็ดครับพี่น้อง ผมเคยเฮ็ด ผมสิเว้าแต่ผมเคยเฮ็ดมา ในสิ่งที่ผมบ่เคยเฮ็ดนี่ ผมสิบ่อยากแนะนำครับ เพราะว่ามันก็เว้าบ่ถูก เพราะว่าบ่เคยเฮ็ด ให้เอาคู่เกิดดีกว่าครับ เอาคู่เกิดเขามาผสม เพื่อคงไว้ซึ่งสายพันธุ์เขาครับพี่น้อง แล้วก็อยากแนะนำอีกอย่างหนึ่งครับพี่น้องครับ แนะนำอีกอย่างหนึ่งคือว่า คู่เกิดนั่นครับ คู่เกิดที่สิเอามาผสมกันนะครับ เพื่อไว้ทำสายนะครับพี่น้อง เพื่อไว้ทำสาย ให้มีอายุเนี่ยครับพี่น้อง ให้เขามีอายุเนี่ย อย่างน้อย 14 15 เดือนก็ยังดีครับ <coughs> หรือว่าขนสองเลยแฮ่งดีครับพี่น้องครับ เอาคู่เกิดเขาที่มีอายุเนี่ยครับ มาผสมครับ เพราะว่าเดิมทีก็ผสมแบบนี้ ไก่มันส่วนมากสิอ่อนแอเนี่ยครับพี่น้องครับ อ่อนแอ บ่ค่อยแข็งแรงครับ มันสิออกมาบ่ค่อยงาม บ่ค่อยอ่อนแอ บ่ค่อยแข็งแรงครับพี่น้อง เฮาสิเอาแบบอายุยังน้อยครับ อายุยังน้อยอยู่นี่ เพราะว่าตัวเมียนี่ 8 เดือน 9 เดือนนี่ 7 เดือน 8 เดือนก็สิไข่แล้วพี่น้อง แม่นบ่ครับ 7-8 เดือน ตั้งแต่ 6 เดือนขึ้นมาครับ บางตัวครับ ตั้งแต่ 6 เดือนขึ้นมา 6 เดือน 7 เดือน 8 เดือนนี่ก็เริ่มไข่แล้วครับ ไก่แม่สาวครับพี่น้อง ผมก็เลยว่าสิเอาคู่เกิดมาผสมกันเพื่อสิเอาสายไว้นี่ ผมแนะนำบ่ให้เอาไก่หนุ่มครับพี่น้อง บ่ให้เอาไก่แบบอายุน้อยครับ อายุน้อยอยู่ ให้เอาไก่มีอายุนะครับ ให้เอาคู่เกิดที่มีอายุ เข็นดี แฮ่งดีครับพี่น้อง เข็นได้ขนสองนะครับ เอาขนสอง ให้เขามีอายุแน่ เอาขนสองครับ คู่เกิด ขนสองได้แฮ่งดีครับ เอามาผสม เพื่อที่จะคงไว้ซึ่งสายพันธุ์เขาครับพี่น้อง ให้เลือดเขา เอาเลือดเข้มข้นเขาไว้ครับพี่น้องครับ บ่ให้เลือดเขาจืดจางไป สำหรับเฮาคิดว่าสายนี้มันเก่งครับพี่น้อง เอาไว้ทำสายเด้อครับนี่ ที่เว้ามานี่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ มีที่อธิบายให้ FC เพิ่นที่ถาม มาแค่นี้ก่อนนะครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆครับที่ สอบถามเข้ามาครับ แล้วก็ ที่เข้ามารับชมรับฟังครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ